ไป ไป ไป
ครับพี่มาแล้วครับพี่
ไอ้เลสมันไม่รับสายกูอะ
ไป10,000นะพี่วันนี้
โอ โอเคน้องโอเค
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
เข้าเข้าเข้า
ครับ
ตอนนี้บอกไอ้เทนมายัง
ผมบอกแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพอดีเพื่อนพี่ มีเรื่องที่ต้องคุยวันเนี้ยเพราะว่า
ครับ
ก็คือมันมีแก๊ง มันมาขอแบบว่า มีเด็กเราอะ ไปทำความผิดไว้ไง มันก็ผิดกฎไง
ครับ
ก็คือมันมีแก๊งอะ ที่ต้องการตัวมัน แล้วก็จะฆ่ามัน แต่พี่ ไม่อยากให้น้องโดนฆ่าก็คือพี่จะฆ่ามันเอง
ครับ
ก็คือถ้าผิดกฎอ่ะมันก็ต้องตามกฎปะวะ เอง
ถูกครับ ใช่
เดี๋ยวรอทุกคนมาก่อน
ครับนะครับเดี๋ยวผมเรียกให้พี่
โอเค
เอาตรงๆนะ ผมกลัวหรอกความตายเนี่ยผมกลัวแค่ความสูง
มึงคงรู้ตัวแล้วนะเมาส์ที่พี่เรียกมึงมาวันเนี้ย
ครับพี่อะไรเหรอพี่
มึงคงไม่เสียใจหรอกแบบที่กูช่วยมึงได้เท่านี้จริงๆว่ะ
เรื่องอะไรพี่บอกผมก่อน
เรื่องอะไรใช่ไหม
ใช่
ก็เมื่อคืน มันมีเรื่อง หลายเรื่องเลยแหละแล้วเขาอ่ะระบุตัวมาเลย ว่าเป็นมึงคือเขาต้องการตัวมึงที่จะแล้วก็จะฆ่ามึง แต่กูอ่ะไม่อยากให้ มึงโดนฆ่าด้วยน้ำมือเขาไง
พี่จะฆ่าผมเองใช่ไหม
ใช่ ก็คือผิดกฎก็ว่าไปตามกฎอ่ะ
ครับ
มันจะได้เป็นแบบอย่างไง ใช่ปะ
เข้าใจครับเข้าใจ
ถ้าเกิดกูไม่ทำอย่างเงี้ย มันก็มีอีกอ่ะ ก็กูบอกแล้วกูเคยเตือนเคยอะไรแล้วอ่ะ แต่กูก็จะไม่ฆ่ามึงหรอกกูจะให้มึงโดดลงไปเอง
อืมได้ครับได้
มามึงขึ้นมา มันน่าจะมากันเท่านี้แหละไม่เป็นไร แต่กูก็ อยากขอบอกน้องไว้ทุกคนว่ากูเต็มที่กับทุกคนแล้ว ก็คือถ้าผิดอ่ะก็ว่าไปตามผิดเว้ย
ครับ
กูก็ช่วยได้เท่าเนี้ย แต่ถ้ามีโอกาสนะถ้าเกิดมา ชาติหน้าก็อยากให้เป็นพี่น้องกันอีกเว้ย
ก่อนที่ผมจะตายผมขอฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งได้ไหม
ฝากมาได้เนาะ
บอกแค่นั้นแหละว่าความจริงอ่ะมันไม่มีวันตายหรอก ไปแล้วพี่
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย
พี่
โชคดีเมาส์
อยากลองมีอีกคนปะอยากลองมีอีกคนปะ
ถ้าเกิด ชาติหน้ายังไงก็กูขอให้มึงกลับมาเป็นน้องกูอีกว่ะ
พี่กูจะตายกูจะตาย เดี๋ยวอยากโดนสังเวยกันปะ
นี่แหละ มันจะได้ไม่เป็นแบบอย่างก็คือ ถ้าเกิดมันผิดกฎมาก็ต้องตามกฎอ่ะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวพี่ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยว อยากให้มันทำแบบว่า ถูกต้อง แล้วพี่อยากให้น้องมันไปดีก็พี่อยากไปจัดงานศพให้น้องมันแป๊บหนึ่งได้ไหม พวกเองพอว่างกันไหม
ครับ ได้ครับว่างครับพี่
เราไม่ไป airdrop ก่อนแล้วพี่
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ววะ
ไป airdrop ก่อนดีไหม
มันใช่เวลาไหมอ่ะ
จะใกล้มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ตอนนี้มันใช่เวลาไหมอ่ะ
ไม่
เสียดายแต่ไม่ได้
ไม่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 เป็นไร เรา airdrop วันนี้เราขอยกให้คนอื่นไปก็แล้วกัน พี่ก็เสียใจเหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็ต้องทำตามกฎอ่ะ
ครับ
ทำไงได้วะตอนนี้เราแบบมันไม่มีสิทธิ์เลือกว่ะ พี่ก็ช่วยมันได้เท่านี้แหละโดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นฆ่ามันอะ
ตามนั้นแหละพี่
ไปเดี๋ยวไปเจอกันสุสานน้องเดี๋ยวโทรบอกทุกคนเลย
ได้ครับได้ครับ
ได้พี่ได้ได้
ได้ครับ
ครับ
ไปเลส
พี่ไปครับ
มึงเนี่ย รับโทรศัพท์หน่อยเป็นวะ
ครับ
กูมีเรื่องอะไรจะบอกมึง
ครับ
ไอ้เมาส์ตายแล้วนะ
อ้าวพี่ ทำไมอ่ะ
ตอนเนี้ยกูอยู่สุสาน
พี่ขอโดนเลยอ่ะ
มันทำผิดกฎไง ผิดก็ว่าไปตามผิดอ่ะ
ครับ
มึงมา กูอยากให้มึงมาไว้อะไรให้พี่มึงอ่ะเป็นครั้งสุดท้ายอ่ะ อยู่สุสานตอนเนี้ย รีบมาเลย
ครับได้ครับส่งโลมาครับ
ได้ได้รีบมาเลย กูช่วยได้เท่านี้แหละ
พี่ ผมพอรู้แล้วครับ
รีบมาเลย เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง เดี๋ยวรอไอ้เลสอ่ะเป็นน้องมันไง มันมาด้วยกันสองคนเว้ย เมื่อก่อนอ่ะ พี่เข้ามาในเมืองเนี้ย ด้วยตัวคนเดียวไง แล้วก็มาเจอน้องมันสองคน พี่ก็เลยชวนมันมาอยู่ด้วย พี่ก็ สอนมันได้ไม่ดีพอเองเหรอวะ พี่ก็เต็มที่แล้ว พวกเรามากันเท่านี้เหรอไอ้พวกไอ้นั่นน่ะลูคัส
กำลังมาครับพี่กำลังมา
ไอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวผมลองโทรตามใหม่กัน โอเคพี่
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับน้อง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 เวส
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โคตรหล่อเลยว่ะยาก
พี่
น่ะเลสไอ้เมาส์มันอยู่ในนั้นอ่ะ
ครับ
เองมีอะไรจะพูดกับมันบ้างล่ะ
ได้ครับ
ให้พูดกับพี่มึงครั้งสุดท้ายเหรอ
พี่บอสพี่ ผมไม่รู้หรอกครับว่าพี่แบบไปโดนอะไรตายมา แต่แบบผมอยากบอกว่าแบบ ผมอะอาจจะเป็นน้องที่ไม่ดีบ้างไม่ค่อยมีเวลาแบบ จะมา เล่นด้วยพูดด้วยอะไรอย่างงี้ แบบ ผมก็รู้แหละว่าพี่ก็รักผม แต่แบบเราไม่ค่อยได้คุยกันอะไรเงี้ย คือพี่แบบ
พี่ผมขอตัวแล้วนะ
ไปดีมาดีพี่ ไม่เป็นไรจะพูดแล้วล่ะ เราก็อยู่กันคนละโลกอ่ะ พี่ก็ใช้ชีวิตแบบในโลกของพี่ผมก็จะ เดินไปในโลกของผม คือแบบคนเราแบบ ผมไม่รู้หรอกว่าพี่จะตายวันไหนแล้วผมจะอยู่ถึงวันไหนอะ แต่อยากบอกว่าแบบ รักพี่เสมอครับ ไปสู่สุคตินะพี่ ครับพี่ก็มีเรื่องที่คุยกับเขาแค่นี้แหละครับ ผมยังทำใจไม่ได้อะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าไง
พี่รอครับสวัสดีครับพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนกันเนี่ยทำไมไม่มาสักทีเนี่ย
ชื่อพี่ดูครับเนี่ย
รถพังอ่ะพี่
ไม่ รู้ครับอีกคนครับ
เหรอ รีบมารีบมา
ชื่อเทนพี่ชื่อเทน
เดี๋ยวส่งโลไปให้
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเทนครับเทนเทน
โอเคโอเค
อ่า
อ๋อชื่อทีนคนมาใหม่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรออีกสองคนแป๊บนึง
ผมอยากระบายอะพี่
พี่เดี๋ยวผมไปรับในตัวแป๊บนึงพี่
อ่าโอเค
ครับ
พี่ผมยืมรถหน่อยได้ปะรถพี่มันแรงอ่ะ
ฮัลโหล
มารับหน่อยได้ไหมครับรถพังอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ลูคัสไปรับไป
โอเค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 
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวพี่รอโอเค
พี่ล็อกไว้ปะ
คือทุกคนที่ผมรู้จักมาก็จะตายก็ตายหมดแล้วอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าพวกพี่อะ
อ่ะเหรอพี่
จะตายวันไหนอ่ะ
ผมยืมรถหน่อยพี่
คือผมไม่อยากเสียพวกพี่ไปไว้ยพี่
ล็อกรถอยู่ปะ
ผมสูญเสียทุกคนไปแล้ว เหลือแค่พวกพี่นะ พี่มองก็ไปแล้วอีกคนน่ะ
เดี๋ยวมา
มันก็ไม่เสมอไปหรอกเว้ยแต่ว่าไอ้เมาส์อ่ะกูช่วยได้เท่านี้จริงๆไง มันอ่ะผิดกฎไงกูก็ต้องว่าไปตามกฎอ่ะ
ครับ ครับพี่
ถ้างั้นเนี่ยกูก็คุมใครไม่ได้หรอก
ครับ
กูก็เคยบอกเคยสอนพวกมึงตั้งแต่แรกแล้วทั้งสองคนอ่ะตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ที่เราร่วมเดินมาด้วยกันอ่ะ
ครับพี่
ว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดี อะไรควรไม่ควรกูอะสอนตลอด นั่นแหละก็ให้มันเป็นบทเรียนสำหรับมึงด้วยแล้วกัน
ครับ มันก็ไม่มีใครอยากมีจุดจบแบบนี้หรอกพี่
กูก็เข้าใจแหละไม่มีใครอยากอะ แต่มันเลี่ยงที่จะ
แต่กฎก็ต้องกลายเป็นกฎอะ
มันเลี่ยงไม่ได้ไงก็คือกฎก็คือกฎไง
ครับ ถ้าไม่มีกฎก็คุมใครไม่อยู่อะ
รออีกสองคนมาก่อน เดี๋ยวพี่จะ ให้ทุกคน
มันก็เหลือแค่พี่กับพี่ลูคัสอะกับพี่วันอะที่ผมรักที่สุดแล้วตอนน่ะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยว ต่อไปอ่ะมันไม่ใช่มีแค่ไอ้ลูคัสไอ้วัน มันมีพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาใหม่ ยังไงก็มันก็ต้องรักกันทั้งหมด มึงเข้าใจไหม
ครับ แต่
พยายามพูดคุย
ผมก็ไม่รักที่สุดอะ
คุยกัน พยายามเข้าหากัน มีอะไรคุยกันเยอะๆจะได้สนิทกัน มีอะไรเดือดร้อนก็ช่วยเหลือกัน จะปล่อยกันทิ้งอ่ะแค่นี้พออะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ที่กูทำแก๊งขึ้นมาจุดประสงค์ก็คือกูแบบไม่ได้จะมาทำแบบ เรื่องชั่วร้ายหรือว่าอะไรเสียหายหายนะเว้ยเข้าใจไหม
ครับ
ก็คือเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าแก๊งไหนอ่ะมันก็ต้องอยากยิ่งใหญ่ ทุกคนแหละทุกแก๊งแหละ แต่ว่าอยู่ที่ว่า หัวหน้าแก๊งแต่ละแก๊งอ่ะมันจะเลือกเดินไปในทิศทางไหน ถ้าเกิดพา พี่น้อง ในแก๊งเดินไปทิศทางที่ไม่ดีมันก็ ไม่ดีกันทั้งหมดอ่ะ กูพยายามนะเว้ย อันไหนดีอ่ะกูจะไม่พามึงทำเด็ดขาด
ครับ
อยากให้มึงฟังไว้
เขาก็อยู่คนละโลกกับเราอะ ปล่อยเขาแบบ คนที่ตายแล้วอะ แสดงว่าเขาแบบหมดทุกข์แล้วไงพี่ เราต่างหากพี่ที่ต้องแบบ อยู่กับทุกข์ต่อไปอะ เขาไม่มีทุกข์แล้วตอนนั้น
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ คนอยู่อ่ะก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป
ครับ ใครมาวะพี่
ไอ้โจ ไอ้โจมา ไอ้โจ โจ
เว้ยเสียใจด้วยนะ
ศิลาเหรอ
ใช่
อืม
ครับ
อ๋อศิลามาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่มาแสดงความเสียใจด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวกำลังจะเริ่มพิธีเหมือนกันก็เดี๋ยวรอน้องอยู่
ครับผม
มากันอีกสามสี่คนอ่ะตอนเนี้ย
ตอนจะมาได้แป๊บเดียวจะไปแล้ว
โอเคขอบใจมากเลยศิลา
ครับ
สู้ๆนะถึงเขาจะไม่อยู่แล้วแต่เราต้องอยู่ให้ได้เด้อ
ครับ ครับผม
ทำไมก็คุยกันได้
ครับ
สู้
ขอบคุณมากเลยศิลาตอนแรกนึกว่าไอ้โจมาไงเห็นรถอ่ะ
ผม ก็เข้าใจอยู่ครับ
ๆอ๋อ
ผมก็ทำใจไม่ค่อยได้เหมือนกันครับคือมัน มันแบบ เกิดขึ้นไวมากเลยครับ ผมก็แบบ
เรา
มันแบบผมทำใจยังไม่ได้ครับ
มันเป็นพี่ชายของไอ้เลสไอ้เวสไง
ผมแบบ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็ไอ้สองคนเนี้ย ลุงอ่ะ เจอมันตั้งแต่ตอนเข้าเมืองมาลุงแบบว่าสั่งสอนมันมาอาจจะสั่งสอนได้ไม่ดีเท่าที่ควรแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สู้ๆนะกอดจอจาน
ครับ
ศิลาขอบใจมากนะ
หมา
ขอบใจมากนะครับที่แบบ
อ่า
มาให้กำลังใจครับ
หมา มีอะไรให้ช่วยจะบอกกันได้นะ
ได้เลยศิลา
อ้อวันนี้วันล้างบาปนะจะไปฟาร์มไปอะไรระวังตัวนิดนึง
โอเค
ครับ คงยังไม่ได้ไปหรอกครับ
ก็แบบบอกน้องๆไว้แล้วแหละว่าอาจจะไม่ออกไปไหนนะก็คือแบบว่ากลัว
ไม่
น้องๆแบบมันโดนอะไรเดี๋ยวมันจะ ไม่อยากให้มีปัญหาก็เลยตัดปัญหาไป ก็คือจะไม่ให้มันเข้าเล่นแหละ
อ๋อ
ใช่ก็คือลุงอ่ะตัดปัญหาเลยก็คือจะให้น้องๆไม่ไปไหนอ่ะ
ก็คือเล่นน่ะเล่นได้แต่ห้ามพูดห้ามอะไรเวลาโดนต่อยหรือว่าต่อยเขาตายอะไรแบบ
อ่า นั่น นั่นแหละก็คือกลัวแบบว่ากลัวมันจะ รับไม่ได้เพราะว่าพวกเราอ่ะก็ไม่ได้มีศักยภาพมากเท่านั้นไงก็คือมันก็มีแต่หมัดใช่ไหมล่ะ
ได้
เพราะว่าเผื่อโดนอาวุธเข้าไปแล้วไงสู้เขาไม่ได้มันก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อ
ลุงอ่ะก็ตัดปัญหาไปเลยก็คือไม่ให้เด็กเล่นเลย
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันศิลามันน้องๆมัน
หม
เจอกันครับพี่ศิ
ก็มากันแล้ว
า
ลาเจอกันศิลาเจอกันครับ
เออ
เจอกันครับ
หมาเจอกันหมา
ในตัว
ครับ
มึงมีอะไรจะพูด
สู้นะเลส
ก็วันนี้นะ พี่ก็จะมาส่ง น้อง เมาส์ วันนี้พวกพี่มาส่งเองแล้ว ก็พี่ไม่สามารถช่วยอะไรเองได้ ก็พี่ทำได้เท่านี้แหละ ยังไงก็ ถ้าเกิดชาติหน้ายังไงก็ขอให้กลับมาเป็นพี่น้องกันอีกว่ะ กูขอโทษมึงด้วย เดี๋ยวพวกเรา ยืนไว้อะไรให้2 นาที
ปี birthday นะครับพี่
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอ
ทุกคน
ไม่
ผม
มีอะไรจะบอกมันก็บอกมันได้เลยนะ
ลืม ในความหวังดี
เจอกันใหม่ครับถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราแบบเกิดเป็นแบบพี่น้องกันนี่นะครับพี่
โบกมือ ให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ด
เจอกันน้องเจอกันน้อง
ในีฐานะพี่